สวัสดีครับ ฮ้อยยามหำต่ง Channel ครับผมนี่ครับ มีแม่สาวท้องแรกมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับเนาะ แม่สาวท้องแรกฟันน้ำนมนะครับเด้อนี่สูงร้อยสามสิบหกเซนติเมตรเล่าก่อเพิ่นแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสองตัวนี้เป็นลูกสาวของสายกลมนะครับ เป็นใบสีชมพูนะครับ แต่เจ้าของเพิ่นบ่ให้มาเพราะว่าหาบ่เจอนะครับเนาะ หาบ่เจอนะครับ เบื้องแข้งขากระดูกตีนะครับ ผม นำเสนอนะครับ เบื้องหน้าตาวงเขาสวยนะครับ ฟันน้ำนมเนี่ย แข้งขาประกันเล็บดีให้ครับผม เล็บหางโด่งหางดอกนมครบที่เต้าให้หมด สถานะตอนนี้เพิ่นท้องสามเดือนนะครับ ผมตรวจท้องให้แล้วอุ้ยเงาหางพี่น้องเอ้ยหางกระพวดแท้ เบื้องหางเพิ่นสุดจัดอีหลีครับผมเนี่ย เบื้อง ด้วยความสูงร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกนะครับเนี่ยหนาด้อมๆยังสูงได้อีกนะพี่น้องเป็นควายสาวท้องแรกฟันน้ำนมนะครับ เป็นสายกรมปศุสัตว์นะครับแม่นี่แต่ว่ามันบ่ได้ บ่ได้หลอดกับใบมาเพราะว่าเพิ่นหาบ่เจอนะครับผู้เฒ่าเพิ่นบ่ซาว่าสิขายควายจักเทื่อ ตัวนี้ไปได้มาจากคอกนะครับ อยู่ในท้องเอกสารครบ เบิ้มพันล้านสามเดือนตรวจท้องให้แล้วนะครับผม ส่วนราคานะครับ ผมเปิดแบงค์พี่น้อง แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับแปดหมื่นเจ็ดพันราคานี่ผมให้ต่อรองได้คือเก่านะครับ ผมต่อไรนะครับต่อบ่ได้ผมบ่ให้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ควายอยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอสำโรงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด นะครับผมลองโทรมาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับ สวัสดีครับผม